ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะมาสอนวิธีการนำเข้าสินค้าค่ะ วิธีการนำเข้านะคะ เหมือนเดิมค่ะ ก็คลิกที่รายการสินค้าค่ะ จะอยู่ที่แท็บที่ 2 ค่ะ สินค้านำเข้าค่ะ ค่ะ เมื่อเราคลิกที่แท็บที่ 2 นะคะ เราจะพบปุ่มนำเข้าสินค้าค่ะ การนำเข้าสินค้านี้ก็คือเราไม่ต้องสร้างสินค้าเองค่ะ เราจะไปเอาสินค้าจากร้าน master ค่ะ มาอยู่ในสินค้าของร้านเราค่ะ โดยคลิกนำเข้าสินค้าค่ะ เมื่อเราคลิกนะคะ เราจะพบว่าจะมีรายการสินค้าจากร้านค้าต่างๆค่ะ โดยที่ร้านค้าที่เป็น master ค่ะ สามารถค้นหาได้ค่ะ เลือกเฉพาะร้านก็ได้ค่ะ เช่นเราอยากเอาสินค้าจากร้าน The Baandy ค่ะ ก็คลิก The Baandy ค่ะ เราคลิกค้นหาค่ะ ค่ะ แล้วเราก็สามารถดูข้อมูลสินค้าได้จากในนี้เลยค่ะ ถ้าเราสนใจที่จะนำเข้าสินค้าตัวไหนนะคะ ก็คลิกข้างหน้าได้เลยค่ะ สามารถนำเข้าสินค้าได้ไม่อั้นค่ะ ก็ 1 ครั้งสามารถนำเข้าได้หลายชนิดค่ะ ค่ะ เมื่อเรายืนยันเราได้สินค้าที่เราต้องการแล้วค่ะ เรากดนำเข้าสินค้าได้เลยค่ะ เราจะพบหน้าต่างถามว่าเรายืนยันการนำเข้าสินค้าไหมค่ะ กดนำเข้าสินค้าอีก1รอบค่ะ ค่ะ เมื่อนำสินค้าเข้ามาแล้วนะคะ เราจะพบว่าเราจะมีรายการสินค้าอยู่ตามจำนวนที่เรา import เข้ามาค่ะ เยอะมากเลยค่ะ แต่ตอนนี้สินค้าที่เรานำเข้ามาค่ะ สถานะสินค้าเราจะ default เป็นปิดการใช้งานอยู่ ก็คือจะยังไม่แสดงที่หน้าแอปพลิเคชัน Baandy ของร้านเราค่ะ จนกว่าเราจะต้องเข้ามาแก้ไขเป็นเปิดการใช้งานค่ะ ค่ะ วิธีแก้ไขนะคะ ก็คลิกที่ปุ่มแก้ไขค่ะ โดยการแก้ไขสินค้าที่เรานำเข้าค่ะ ครั้งแรกเราจะอนุญาตให้ร้านค้าแก้ไขได้เฉพาะบางข้อมูลเท่านั้น ได้แก่รหัสสินค้า ราคาค่ะ เพราะว่าตอนเรานำเข้าสินค้าราคาเราจะไม่ดึงราคาของร้านนั้นมาค่ะ เราจะต้องระบุราคาเองค่ะ ที่เป็นราคาของร้านเราเองค่ะ เช่น เราจำหน่ายอิฐตัวนี้อยู่ที่ราคา 200 บาท เราก็ต้องระบุเป็น 200 ค่ะ แล้วกดบันทึกค่ะ จากนั้นเมื่อกดบันทึกเสร็จแล้ว เรามาดูค่ะ เราต้องการที่จะนำสินค้าเนี้ยให้ไปแสดงที่หน้าแอปพลิเคชันค่ะ ก็เปลี่ยนสถานะเป็นเปิดใช้งานค่ะ โดยครั้งแรกที่เราแก้ไขนี้ เราไม่ต้องรอแอดมินในการอนุมัตินะคะ ก็คือเราแก้ไขปุ๊บ ข้อมูลจะแสดงที่หน้าเว็บไซต์ทันทีเลยค่ะ เมื่อเราโอเคแล้วกดยืนยันการแก้ไขค่ะ ค่ะ ก็ลองอ่านข้อความนี้ก่อนนะคะ เมื่อเราโอเคแล้วเรากดแก้ไขข้อมูลค่ะ ค่ะ ข้อมูลที่เราแก้ไขมานะคะ ตอนนี้สถานะสินค้าเป็นเปิดใช้งานแล้วค่ะ แล้วก็เป็นรออนุมัติ เป็นอนุมัติค่ะ ก็ตอนนี้สินค้านี้จะแสดงที่หน้าแอปพลิเคชันเลยค่ะ ไม่ต้องรอแอดมิน approve ก่อน อันนี้เฉพาะครั้งแรกเท่านั้นนะคะ ถ้าเราต้องการจะแก้อีกหนึ่งรอบก็คลิกแก้ไข การแก้ไขครั้งที่2ก็คือเราจะสามารถแก้ไขได้ทุกอย่างเลย เหมือนสินค้าที่เราสร้างเอง สามารถเพิ่มตัวเลือกได้ค่ะ เช่นอันนี้เราขายเป็น1ชุดนะคะ ราคาอาจจะเพิ่มขึ้นเป็น 1,000 บาท น้ำหนักก็ต้องเพิ่มขึ้นเป็น 100 กิโลค่ะ การเพิ่มข้อมูลในครั้งรอบที่2นี้เราสามารถเพิ่มและแก้ไขได้ทุก field แต่การแก้ไข เมื่อเรากดยืนยันการแก้ไข เราจะต้องระบุ รายละเอียดการแก้ไขไปด้วยเพื่อให้แอดมินตรวจสอบ ได้ง่ายนะคะ เช่นเราบอกว่าเราเพิ่มตัวเลือกสินค้า ค่ะ เมื่อเรากรอกเสร็จแล้วนะคะ กดแก้ไขข้อมูลค่ะ ค่ะ ตอนนี้ ข้อมูลที่เราแก้ไขค่ะ จะยังไม่แสดงที่หน้าแอปพลิเคชัน เพราะว่า จะต้องรอแอดมินในการอนุมัติก่อนค่ะ ก็คลิกดูรายละเอียดได้ตรงนี้ค่ะ ก็คือประวัติการขออนุมัติ ตอนนี้จะเป็นรออนุมัติอยู่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวจะลองสลับไปใช้แอดมินในการอนุมัตินะคะ ค่ะ ตอนนี้แอดมินอนุมัติมาแล้วนะคะ กด refresh 1รอบค่ะ ตอนนี้สถานะสินค้าเราเป็นอนุมัติแล้ว ข้อมูลก็จะเป็นข้อมูลตัวใหม่ที่เรามีการแก้ไขไปครั้งล่าสุดค่ะ สามารถดูตรงนี้ได้ค่ะ เราก็จะเห็นว่าแอดมินอนุมัติเมื่อเวลา 15:59 น.ค่ะ ค่ะ ต่อไปทุกครั้งถ้าเรามีการแก้ไขสินค้า มากกว่า 1 ครั้ง จะต้องรอแอดมินในการแอปพูฟทุกครั้งค่ะ แอดมินจะเป็นคนตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลเราก่อนที่จะเอาไปแสดงที่หน้าแอปพลิเคชันค่ะ